สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะมาทำเป็นคลิป random นะคะ จะใช้ไพ่อยู่สองสำรับนี้นะคะ ช่วงนี้ครูเองก็จะเจ็บคอนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็จะทำคลิปค่อนข้างที่จะแทบทุกวันเลยนะคะ ถ้าวันไหนไม่ได้อัปเดตก็แสดงว่าช่วงนั้นจะยุ่งแทบที่แบบว่าแบกงานมาทำที่บ้านอะไรแบบนี้เนาะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องนะคะ อ่ะ วันนี้ยังไม่มีหัวข้อนะ เป็นคลิป random เดี๋ยว random นะคะ ครูเนี่ยได้วางวันเวลาแล้วว่าจะจะทำในวันไหนอย่างไรนะคะ ส่วนวันเสาร์ทุกวันเสาร์ไม่เสาร์ก็ศุกร์นะคะ ครูนะคะจะได้มีการไลฟ์สด แต่ไม่ใช่ทุกเสาร์และศุกร์แบบทุกสัปดาห์นะคะ ก็แล้วแต่ว่าในช่วงไหนอย่างไร บางทีครูจะแจ้ง แล้วก็อาจจะไม่ได้แจ้งก็ได้ แต่จะเป็นศุกร์กับเสาร์นะคะ ถ้าติดขัดอะไรก็จะอืมปล่อยผ่านไปเลยนะคะ แล้วก็มีตารางสเกจที่ทำไว้แล้วว่าจะทำคลิปอะไรบ้างเนาะ ว่ามีคลิปที่เป็นหลักๆของช่องเลยก็จะเป็น Random Pick a Deck Pick a Card นะคะ ส่วนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแทรกมาเป็นรายเดือนนะคะ ครึ่งปีนะคะ หรือว่าเป็น สาม เดือนต่อครั้ง สี่ เดือนต่อครั้งนะคะ ตอนนี้ครูทำ schedule ที่ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะนิ่งพอสมควรแล้วอ่ะขอดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำนายเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์คุณและเขาเนาะ ยังไงก็ต้องตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเขาคนนั้นนะคะมา โอเค ครูสับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยใบแรก Nine of Cups กลับหัวนะคะ อืม น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน หรือว่าไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันเท่าที่ควรนะเนาะ อืม มีความห่างกันออกไปนะคะห่างในที่นี้ห่างใจ ห่างกาย ห่างการติดต่อสื่อสาร ห่างข้อความ แล้วก็อยู่แดนไกลได้ด้วยนะคะ อืม คุณและเขานะคะ อาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน แล้วก็อยู่ห่างกันออกมาแล้วเรียบร้อย หรือว่าก่อนหน้านี้อาจจะเคยเป็นแฟน หรือมีพลังงานที่มีความเป็นแฟนเป็นคนรักกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้มีการปลีกตัวออกมาไม่ได้อยู่ใกล้กัน การปลีกตัวออกมาแม้ว่าความรู้สึกยังคงอยู่ แต่ว่าการ take action การกระทำมันไม่มีในนั้นนะคะ ก็เหมือนแบบ เอ่ออะไรแรกที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้ถูกพัฒนาหรือว่าล้มกันมาแล้วเนาะอืมมันเป็นกลับหัวเลยนะคะไพ่ถ้วยกลับหัวอ่าจริงด้วยแล้วก็น่าจะเป็นพลังงานของคุณนะคะที่กล้าตัดสินใจที่จะเดินออกมาแบบเต็มตัวนะคะกล้าที่จะเดินออกมาอืมโอเคมันเป็นห้าเหรียญใช่ไหมคะกล้าเดินออกมาแต่ทั้งนี้ความรู้สึกอะมันยังมีให้เขาอยู่นะคุณยังมีให้เขาอยู่แต่มันคือความกล้าที่เราจะตัดสินใจกล้าจบเพื่อที่จะเจ็บและเดินออกมานะคะอืมเป็นม่ายนะคะต่างคนต่างเป็นม่ายหรือว่าตัวคุณเป็นม่ายตัวเขาเป็นม่ายหรือว่าผ่านประสบการณ์อ่าโลกเนี่ยมาสูงนะคะผ่านร้อนผ่านหนาวมีนิสัยที่ออกค่อนข้างที่ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายเนาะพลังงานมีความเป็นผู้ชายสูงนะอาจจะเป็นทั้งคู่ก็ได้นะคะมีพลังงานที่มีความกล้านโลกก็คือเหมือนอยู่โลกมานานอ่ะอืมมีประสบการณ์สูงนะคะทำให้การตัดสินใจการที่เราจะ move on หรือว่าการที่เรามีจิตใจที่รู้สึกว่าโอเคพอกันทีกับคนนี้มัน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 ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะแต่ยังมีความนึกถึงคิดถึงกันนะเด็กดาบกลับหัวนะช่วงนี้เท่าที่ดูนะภาวะอารมณ์น่ะค่อนข้างดีตรงไหนรู้ไหมเพราะว่ามันไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้สื่อสารกันมันก็เลยไม่มีการงอนไม่มีการแสดงว่าฉันต้องการอันนี้จากเธอนะเธอต้องทำสิ่งนี้ให้ฉันฉันต้องทำสิ่งนี้ให้เธอมันไม่มีการเรียกร้องความสนใจเกิดขึ้นนะคะคืออะไรมันเหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองเนาะต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองก็ว่ากันไปนะคะในแต่ละวันโดยที่ไม่ได้มาจะอ่าไม่ได้จะมาแสดงว่าเอ่อแสดงให้เขารับรู้หรือว่ามีการอ้อยอะไรไม่มีเลยนะคะต่างคนต่างอยู่เนาะอืมแต่ในใจอ่ะมันนึกถึงจริงๆนะนะคะอาจจะเป็นคนรักเก่าคนเก่าคนที่คุยเก่าคนที่โดนเทเทกันไปเอ่อสามีภรรยาเก่าอะไรแบบนี้ได้นะมันมันมีมันเป็นความนิ่งภายนอกแต่ภายในใจอ่ะต่างคนต่างไม่ได้คุยใคร move on นะ move forward แบบว่า move ไปกับสิ่งที่ควรจะโฟกัสกับสิ่งกับสิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราควรให้ความสำคัญนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะอ่ะขอดูเพิ่มเติมอีกหกใบนะคะ ดูเหมือนว่ามีใครคนหนึ่งนะคะ เริ่มต้น หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี passion กับบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆเกิดขึ้นในใจ เหมือนเอาโฟกัส อ่า ย้ายโฟกัสไปอีกฝั่งหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งอะไรแบบนี้เนาะ แต่ถามว่ายังมีคนคุยไหม คือมันมีคนอื่นๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคุณเป็นเขา มันมีคนอื่นเข้ามา แต่ไม่ใช่เพราะว่าเราอยากคุยกับคนเหล่านั้น แต่เป็นเพราะว่าคนเหล่านั้นอยากคุยกับเรามากกว่า นะคะ ประมาณนี้นะ อืม คุณและเขามีติดขัดในเรื่องของหน้าที่การเงินการงานนะคะ โดยเฉพาะการเงินเนาะ เพราะว่าไพ่ของเงินกลับหัวเกิดขึ้นนะคะ สิบเหรียญกลับหัว ติดขัดในเรื่องของการเงิน นะคะ ชัดเจนนะ มันเหมือนนิ่งออกไปด้วยในเรื่องของอะไรหลายอย่าง เดี๋ยวเราจะเข้าคำถามอยู่นะคะ นิ่งนะ แต่ใจไม่ได้นิ่ง ยังมีความคิดถึงกระวนกระวายรู้สึกยังไงไม่รู้ รู้สึกหน่วงๆ รู้สึกว่า มันเหมือนต้องได้คุยกันนะ มันเหมือนอารมณ์เหมือนแบบ มันเหมือนจะได้คุยกันอะ มันบอกไม่ถูกอะ อืม นะคะ มันเหมือนจะได้คุยกัน แต่ว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือตัวคุณไหมที่ทำอาชีพเกี่ยวกับพวกธุรกิจหรือว่าอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าต้อง มีลูกน้องอะนะคะ มีลูกน้องแล้วก็ต้องหมุนเงินอีก คือ ยุ่งยากในเรื่องของหน้าที่การเงินของตัวเองด้วยนะคะ ไม่ควรว่าเขานะ อืม คนหนึ่งกำลังสดใส อีกคนหนึ่งกำลัง กลุ้มหลายๆเรื่อง นะ อืม ทั้งคุณและเขาอะ ต่อให้มีคนมาคบมาคุยอะ พยายามอยากคบคุยกับคุณอะ คุณไม่ได้เปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่แบบว่าคีปไว้เป็น อ่า connection หรือว่ากัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราขอมาดูเพิ่มเติมนะว่า มีโอกาสจะได้คุยไหม เพราะว่ามันเหมือนความรู้สึกเราอยากบอกนะว่า เอ้ย มันเหมือนจะได้คุยกันแหละนะคะ อ่ะ เรามาดู อู้ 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 ไพ่ตก เรามาดูว่า คุณและเขาจะมีโอกาสพูดคุยสื่อสารกันไหมนะคะ ไพ่อ่อนมาก คืออันนี้ไปซื้อที่ ซี เอ็ด นะ อืม แต่มันอ่อนมากๆ ไพ่บางมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีโอกาสได้พูดคุยสื่อสารกันไหมนะคะ มีโอกาสค่ะ เห็นไหม Nine Cups นะคะ มีโอกาสเพียงแต่ว่าการพูดคุยสื่อสารอะเอาเป็นคำแนะนำแล้วกันเนาะ เอ่อ พูดให้น้อยค่ะ ฟังให้มาก ถ้าเขาพูดเรื่องอะไรเราตั้งใจฟัง ตั้งใจเข้าใจในสิ่งที่เขาสื่อสาร เพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนละภาษา เนาะ แม้กระทั่งบางทีภาษาเดียวกันยังสื่อสารกันคลาดเคลื่อนได้เลยนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นประมาณนั้นนะ ดังนั้นคำแนะนำก็คือว่า ฟังให้มาก พูดให้น้อย พูดใจความสำคัญให้ได้ชัดเจน เคลียร์ที่สุด ห้ามเลิกลัก <laughs> ห้ามรู้สึกว่า เอ่อ มีข้อกังวลใดๆ ห้ามคิดลบกับเขา ห้ามคิดลบกับตัวเองในสถานการณ์ที่จะได้คุยสื่อสารกัน เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วนะคะ น่าจะเป็นฝ่ายเขาเนี่ยมีการติดต่อสื่อสารกลับมา ในถ้วยนะคะ มีการติดต่อสื่อสารกลับมานะ อืม ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมนะคะว่า เขาหายไป เขาเงียบไปเนี่ย ภายในใจลึกๆของเขาคิดอย่างไรกับเรา Queen Sword อืม เป็นคู่กันนะ <laughs> มีนิสัยที่คล้ายกันนะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขามีความชัดเจนนะ แรกๆเขาชัดเจนใช่ไหม หลังๆมาเขาไม่เคลียร์ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวคุณก็ไม่เคลียร์ด้วย คืออะไร เขาชัดเจน เคลียร์ ว่าคุยกับคุณนะ ตั้งใจนะ offer นั่นนี่ให้นะแรกๆนะ เหมือนแบบ speed มากเลย พอได้ใจเราไป คุณเริ่มลังเล เขาเริ่มจับความรู้สึกได้ว่าคุณมีความลังเล คุณไม่ไว้ใจเขา คุณคิดว่าเขาเนี่ยจะมาหลอกมาล่อ มานั่นมานี่ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นพลังงานของคนที่มีความเคลียร์ตั้งแต่แรก แล้วมันได้รับพลังงานจากตัวคุณที่มีความโลเลแบบว่า เออ เรา เราคิดแทนได้บ้าง หรือว่าคิดรู้สึกคาดหวังกับเขา หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันรู้สึกว่าคลุมเครือตั้งแต่แรกอะ เรามีส่วนนะคะ เรา อะ ถ้าเป็นผู้หญิงมาดูอะ มีโอกาสมีส่วนอยู่แล้ว เพราะอะไร คือเราไม่มั่นใจเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะ ก็คือว่าภาวะอารมณ์อะ มันมีความแปรปรวนนะคะ มันมีความที่แบบว่า คือต้องตัดสินใจให้ดีอะ เวลาจะเลือกใครสักคนอะ นี่แหละนะคะ มันมีโอกาสที่จะมีความโลเลลังเลให้เขาได้เห็นเนาะ เขาก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันยังไง มันแบบคลับคล้ายคลับคานะ ตอนแรกเขาก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำยังไงนะ แต่พอแบบว่า เออ เงียบมาก่อนไม่เป็นไร อย่าเพิ่งไป offer เขายังไม่คิดที่จะ offer อะไรให้คุณได้แบบง่ายๆแล้วนะคะ แต่จะมีการสื่อสารอยู่ เพียงแต่ว่าเขาจะไม่ชัดเจนมากเกินไป คือเขาจะไม่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ อืม ประมาณนั้นนะ บางทีคนชัดเจนมากๆ มันก็น่ากลัวเนาะ ใช่ไหม แต่ถ้าไม่ชัดเจนเลยอะ คนเรามันก็จะชอบความ suffer ความทรมาน ความเจ็บปวด แล้วก็มาฟังไพ่ พอฟังแล้วได้บทความดีๆ รู้สึกดี คอมเมนต์ พอฟังแล้วรู้สึกไม่ดี อ้าว มีด่ามีว่าเราด้วย คือแบบ what's wrong <laughs> ฉันทำอะไรผิด ฉันคุยกับไพ่นะคะ ก็ต้องขออภัย ถ้าหากใครรับไม่ได้ แค่ปิดไป ไม่ใช่ฟังแต่แรกจนจบ หรือว่าฟังมาครึ่งนึง ถ้าเราวันนั้นเรารู้สึกว่า เฮ้ย ฟังคนอื่นฟังแล้วรู้เรื่อง แต่อีกคนฟังไม่รู้เรื่องนะ อีก อีกประเด็นหนึ่งแล้วนะ <laughs> ก็ต้องไปเคลียร์ energy ของตัวเองเนาะ ก่อนที่จะคอมเมนต์สิ่งที่ไม่ดีจากจิตใจและหัวคิดของตัวเองใส่ของผู้อื่นนะคะ ดังนั้นเวลาเราพูด เรา เราบอกอะไรในตามคลิปไพ่อะ มันเหมือนเป็นการแนะนำ อาจจะบอกว่าสอนได้หรือว่าอะไรได้ เพราะว่าเราเจอคนแบบหลากรูปแบบแบบเนี้ย ไม่ฟังแต่ขอให้ได้ด่านะคะ อืม เนาะ อันนี้ไม่ได้โมโหนะ <laughs> ไม่ได้ใช้อารมณ์ด้วยนะคะ แต่ว่า คือก็จะออกแนวประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุเนาะ อ่ะ แต่เราไม่ได้ว่าทุกคนนะคะ เราเจอแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นชีวิตจริงอะไรก็ตาม ไม่ฟังเอาแต่ใจอย่างเงี้ยเนาะ เออ เดี๋ยวเรามาดู นิสัยของเขาลึกเลยดีกว่า นะ เราเป็นคนชัดเจนนะ แสดงว่าจริงๆทั้งคุณและเขาเป็นคนชัดเจนค่ะ เรามีความรู้สึกหนักแน่น เพียงแต่ว่า เหตุการณ์สถานการณ์อื่นๆมันมาแทรกในเรื่องของการเงินการงานนะคะ แล้วก็ภาวะอารมณ์ของเราตั้งแต่แรกด้วยเนาะ เหมือนปรับโหมดเลยนะคะ อ่ะ ลึกๆนะคะ เรามาดูนิสัยลึกๆของเขาเลยดีกว่า เอาแล้วทำไมมาถามเวลานี้ล่ะ บางทีมันก็ลืมถาม <laughs> มาดูนิสัยลึกๆของเขานะคะ อุ๊ย แข็งนอกอ่อนใน กรอบนอกนุ่มในนะคะ เหมือนขนมปังรสนมโรงเรียนทอดเลย <laughs> นะคะ กรอบนอกนุ่มใน คนอ่อนไหว เซนซิทีฟ พยายามเข้มแข็ง พยายามให้ทุกคนมองว่าเขาไม่ใช่คนอ่อนแอ เป็นชาติชาย ถ้าเป็นเพศชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็พยายามแกร่งทั้งที่น้ำตาไหลตลอดเวลา พลังงานนี้นะคะ เป็นของเขานะ แต่อาจจะมีคนบอกว่า เฮ้ย สลับกัน <laughs> เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมากเลย มันเป็นเบสิกมากเลยที่ใครจะมาดูแล้วเห็นว่าคำที่เราพูดเมื่อกี้มันออกมาจากไพ่ ซึ่งมันก็เป็นได้ทั่วๆไป นะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะ โลกส่วนตัวสูง แล้วก็ อืม ไม่ได้ ไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่มีความมั่นใจเท่าที่ควรอ่ะ อืม นะคะ แต่ว่าอะไรที่เขามั่นใจอ่ะ เขาเด็ดขาด แล้วก็จริงจัง จริงใจ take สามารถ take serious แล้วก็ settle กับคนคนนั้นได้ นะคะ พอเป็นไพ่เหรียญค่อนข้างที่จะโอเคนิดนึง เพียงแต่ว่า เป็นไนท์เหรียญนะนะ ยังไม่ได้เป็น เขายังเป็นพวกไนท์ถ้วยไนท์เหรียญอยู่นะ เขายังแบบไม่ได้เป็นคิงนะ แต่พยายามที่จะเป็นถ้าเขาทำงานธุรกิจของตัวเองนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าดูแล้วนะ จิตใจเขามีความมั่นคง เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว แต่ว่าอ่อนไหวง่าย เอ๊ะ มัน มันย้อนแย้งใช่ไหม มั่นคงในที่นี้คือตัดสินใจเลือกอะไรทำอย่างนั้น ถ้าอ่อนไหวง่ายก็คือแบบอะไรที่เซนซิทีฟต่อจิตใจอะ เราเป็นนะ อืม แต่ว่าเราสู้ อืม แต่ว่าเขาคนนี้เขาเป็น แต่เขาไม่ค่อยที่จะมาสู้ เขาจะปล่อยวาง เขาจะเก็บ เขาจะโอเคพอ อืม นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะว่าครูเองเนี่ย ก็ ก็พยายามที่จะมีนิสัยแบบนี้ให้ได้ มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดี ทุกคนน่ะมันมีข้อดีข้อเสีย เหมือนขนาดตัวครูยังรู้ว่าตัวเองมีข้อดีข้อเสีย นะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยที่เราจะปรับพลังงานตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นธาตุดินไฟลมน้ำลมไฟอะไรได้หมดเลย ปรับให้มีความเป็น balance นะ เดี๋ยววันหนึ่งครูจะมาเล่าเรื่องนึงให้ฟังแล้วกันนะคะ ซึ่งครูอะชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอดู ไพ่ นางฟ้านะคะ ว่าเขาอยากสื่อสารอะไรยังไง คลิปนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ไหมขอบทสรุปให้ก่อนลืมเลย ขออภัยนะ บทสรุปนะ บทสรุป บทสรุปอันคร่าวๆในคลิปนี้นะ เป็นยังไง บทสรุปนะ ก็ยังคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่จริงจังไม่จริงใจ แล้วก็มา take serious อะไรกับเราแบบปลอมๆ ขายฝันอะไรแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งดีแล้วที่คุณมีการพิจารณา เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะสมหวัง นะคะ แต่ว่าคนนี้ มีโอกาสที่จะมีการติดต่อสื่อสารกัน มากมากๆเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่ายังไงเนาะ ไม่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกัน กลัวคำว่าเปอร์เซ็นต์ <laughs> นะคะ แต่ว่าคนนี้มีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสาร เพียงแต่ว่าพลังงานของคนคนนี้นะ ก็คือคุณนะ กำลังคิดว่าเขาไม่ไม่น่ารัก ไม่อะไร ไม่แบบ ไม่จริงจังอะอะเนาะ คิดเยอะอยู่พอสมควรนะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ ไพ่นางฟ้านะ ไพ่วาซาน ไพ่นางฟ้านะคะ ห้าใบเลยนะ ทีเดียวนะ เดี๋ยวเราจะเปิดทีเดียวนะคะ อืม ขออภัยนะถ้าหากครูแบบพูดอะไรมากๆไปนะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบ ในใจที่เราอยากแนะนำอยากเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าโดนด่ามา พูดอะไรเยอะแยะ <laughs> ตลกมากเลยอะคนที่ว่าให้เรา release your ex นะคะ เนี่ย คิดบวก เคมี free yourself นะคะ แล้วก็ heart to heart conversation ความสัมพันธ์เนี้ย เท่าที่ดูนะ เอาภาพรวมทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าเป็นเรื่องราวของคลิปอะไรยังไง คือความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสได้คุยกัน อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะอีกกี่ครั้งก็ตามมีโอกาสได้คุยกันนะคะ เพียงแต่ว่าสถานการณ์ทั่วๆไป เอาไม่ใช่ขออภัยค่ะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้หรือว่าอดีต ขอให้ปล่อยผ่าน ขอให้แบบ คือไม่คิดเอามันมาใส่ใจ หรือว่าให้มันมาเป็นตัวตัดสินว่าความรักคุณและเขา หรือว่าความรักข้างหน้าของคุณมันจะแย่ นะคะ เขาอยากให้คุณเนี่ยได้ เอาง่ายๆ heart to heart conversation ฟังให้มากพูดให้น้อย เนี่ยคือสิ่งที่เราแบบเปิดใจรับฟังเขา ใช่ไหมคะ ก็เหมือนที่ว่าอะไรนะ ทำไมถึงบอกแบบนี้ก็เพราะว่าการที่เราตั้งใจฟังอ่ะ มันเหมือนใช้ใจพูดกันอยู่ เนาะ เขาก็จะกล้าที่จะเล่า เล่า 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 เล่าออกมาทุกอย่าง นะคะ จะเป็นแบบนั้นเนาะ อืม สังเกตไหมล่ะ ถ้าเราพูดมากๆ เขาก็ต้องฟัง ใช่ไหมคะ เหมือนครูอย่างเงี้ย ครูจะเป็น จริงๆแล้วครูเป็นคนที่ทั้งสองนะ ทั้งฟัง ฟังก็มาก พูดก็มาก เนาะ แต่พยายามที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีอ่ะ ดีที่สุดนะคะ ฟังในที่นี้เพื่อ พัฒนาปรับปรุงตัวเอง แล้วก็บางคนเนี่ย เอ่อ เล่าหรือพูดหรือว่าตำหนิในส่วนที่รู้สึกว่า จะเรียกว่ายังไงอะ มัน มันสามารถแยกแยะได้ว่าเราควรรับฟังความเห็นของเขาหรือว่า ควรจะเททิ้งอะไรประมาณนี้เนาะ อืม ซึ่งอันเนี้ยก็ ก็คือเหมือนเป็นเทคนิคทริคเล็กๆที่แบบว่าฟังให้มากพูดให้น้อยนั่นเองนะคะ บางทีอ่ะบางคนนะอาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รุกมากเกินไป อ่า รุกมากเกินไปหรือว่าสื่อสารเนี่ยส่งข้อความหาเขาเยอะเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสารการผ่านโลกออนไลน์โซเชียลนั่นเองนะคะ คือความสัมพันธ์คุณและเขาเนี่ย มันไปต่อได้อยู่ นะ มันยังไปต่อได้อยู่เพียงแต่ว่ามันติด stuck ในเรื่องของสถานการณ์ทั่วๆไป ถ้ายึดหลักความเป็นจริง คือตอนนี้ถ้าอยู่แดนไกลนะ ติดสถานการณ์ทั่วๆไปของโลกเรา แล้วล่าสุดนี้ก็มี ก็ใกล้จะมีสงครามโลกอีก คือแบบ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจมากเลย คือแบบ มนุษย์ <laughs> เกิดมาเพื่อ ล้างผลาญโลกอย่างนี้เหรอ โอเค เราจะไม่พูดอย่างอื่นแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ ค่อนข้างถือว่าโอเค นะคะ เป็นคลิปที่มีชื่อว่า จะได้ติดต่อสื่อสารจากฝั่งเขานะคะ เพียงแต่ว่าเรื่องราวที่เล่ามาเมื่อกี้นะคะ ยังไงก็ขอ อ่ารับฟังไว้นะคะ เป็นสารจากไพ่เนาะ แล้วก็อาจจะไม่ตรงกับทุกคนหรือว่าไม่ตรงเลย มัน ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือน่าจะของจริงแล้วแหละเนาะ อ่า ของจริงในที่นี้คืออะไรก็คือว่า ต้องเห็นจริงเห็นแจ้งเป็นรูปธรรม เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนเป็นการเล่านิทานก่อนนอนนะคะ โอเค แล้วก็ ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามมาโดยตลอดนะคะ ใครที่อยากติดตามครูนะคะ ก็ไปกดติดตามเพจ Facebook ได้ที่ Jinni Tarot นะคะ แล้วก็ กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ